ซื้อ MacBook Air M1 หรือกัดฟันซื้อ M2 ไปเลยดี คลิปนี้มาหาคำตอบไปด้วยกันค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องเราด้วยนะคะ ใครกำลังจะซื้อ MacBook Air ตอนนี้นะจะต้องโดนเป่าหูมาแน่ๆใช่ไหมคะ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าซื้อแค่ M1 ก็พอใช้งานได้เพียงพอแล้ว ราคาเนี่ยถูกกว่ากันตั้ง 10,000 บาท กับอีกฝ่ายหนึ่งที่บอกว่าจะซื้อทั้งทีเนี่ยก็ต้องซื้อ M2 ไปเลยค่ะ ได้เครื่องใหม่กว่าแรงกว่า เพิ่มอีกแค่หมื่นเดียวเท่านั้น ซึ่งทั้งสองอันนี้เนี่ยก็กลายเป็นปัญหาโลกแตกสำหรับคนที่กำลังจะซื้อ MacBook Air นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบไปด้วยกันค่ะ ว่าสรุปแล้วเพื่อนๆเหมาะกับรุ่นไหน งั้นก่อนอื่นใหม่ขอพูดถึง MacBook Air M2 ก่อนเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาก็เพิ่งเปิดตัวไปเนอะรวมถึงดีไซน์ตัวเครื่องรอบนี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างเลย ถึงแม้ว่าเขานะคะจะไม่ได้มาเป็นหลายสีสีสันน่ารักแบบที่หลาย ๆ คนคาดการณ์แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาก็เปิดตัวมาด้วยกันทั้งหมด 4 สีเนอะแล้วก็มีสีใหม่ที่ชื่อว่าสี Midnight ที่หลาย ๆ คนอยากได้มาครอบครองนะคะ ซึ่งดีไซน์ของเขานะคะก็เลยจะกลับไปคล้ายกับ macbook Pro รุ่น 14 นิ้วแล้วก็ 16 นิ้วค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่มกลับเข้ามาให้เนี่ยก็คือตัว MagSafe นะคะที่เสียบสายชาร์จแบตที่หลาย ๆ คนชอบนะ เวลาเสียบก็จะมีเสียงแบบกรึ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 บนะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ให้สายชาร์จแบตมาสีเดียว match กับตัวเครื่องเลยค่ะ ก็อาจจะทำให้หลาย ๆ คนชอบนะ แล้วก็เพราะเหตุผลนี้ค่ะ ก็เลยทำให้ MacBook Air M2 รุ่นนี้นะคะ มีพอร์ต Thunderbolt 4 ทั้งหมด 2 ช่องค่ะ แต่ก็ที่น่าแปลกใจเนี่ยก็คือถึงแม้ว่าเขาจะทำตัวเครื่องเหลี่ยมแล้วเนอะเหมือนกับ macbook Pro แล้วเนี่ย แต่เขากลับยังไม่มีช่องสำหรับเสียบ SD card แล้วก็ HDMI ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องละกันที่เขาอัปเกรดขึ้นมานะคะ ก็คือกล้องหน้า FaceTime ของเขา อาจจะเห็นว่าช่วงนี้ work from home บ่อยนะคะ ต้องวิดีโอคอลกันบ่อย เขาก็เลยอัปเกรดกล้องหน้า FaceTime ขึ้นมาให้เป็น Full HD ค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องหน้าจอของเขานะคะ ที่อัปเกรดขึ้นมาเป็น Liquid Retina แบบเดียวกันกับ iPad Air M1 ค่ะ มาต่อกันที่เรื่อง performance นะคะสำหรับ M2 เนี่ยเขาก็ทำมาเพื่อเอาใจสาย Content Creator มากขึ้นแหละ เพราะว่าเขาเพิ่ม Media Engine เข้ามาค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานสายวิดีโอของเราเนี่ยให้ดีขึ้นถึง 35%เลยค่ะ แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมเนี่ยก็จะดีขึ้นมาอยู่ที่ 18%ค่ะ และถึงแม้ว่าเขาจะเอาใจสาย Creator มากขึ้นนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใส่พัดลมมาให้เหมือนเดิมค่ะ ก็ยังคงไม่มีพัดลมใน MacBook Air ต่อไปค่ะเล่าสเปคคร่าวๆของ MacBook Air M2 ไปแล้วประมาณนึงนะ เดี๋ยวยังไงใหม่ขอแบ่งกลุ่มผู้ใช้งานออกเป็น 2 กลุ่มค่ะสำหรับกลุ่มแรกนี่ก็คือกลุ่มคนที่มี MacBook Air M1 อยู่ในมือแล้ว แล้วก็กำลังตัดสินใจว่าเฮ้ย M2 ออกมาใหม่เนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนหรือยังเราควรจะเปลี่ยนเลย หรือเราควรจะรอต่อไปดีนะ กับอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ 2 ค่ะ ก็คือกลุ่มที่อยากจะได้ MacBook Air สักเครื่องในปี 2022 แต่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อ M1 หรือจะซื้อ M2 ดี งั้นเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับคนที่ใช้ MacBook Air M1 อยู่แล้วนะ เอาจริงๆ ตอนนี้ผ่านมาปีกว่าๆแล้วเนี่ย ชิป M1 ของเขาก็ยังแรงแล้วก็ยังเร็วอยู่ สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพลื่นไหลอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆ เป็นสายทำงานทั่วไปเนอะทำงานเอกสารทำ Photoshop ทำ Lightroom เนี่ย Air M1 ก็ยังตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลย และที่เขาบอกว่ามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นมาถึง 18% เอาจริงๆ ถ้าใช้งานทั่วไปก็แทบไม่ได้ต่างนะคะ งั้นถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่เป็นสายทำงานพื้นฐานใช้งานไม่ได้หนักมากไม่ได้เกินกว่าที่ใหม่บอกไปเนี่ย M1 ของเพื่อนๆ ก็ยังตอบโจทย์อยู่ยังไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนไปใช้ M2 ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่เป็นสาย Content Creator นะคะ ก็น่าจะเคยเจอปัญหาเหล่านี้อยู่บ้างค่ะ เวลาที่เราจะต้องตัดต่อไฟล์งานที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเนาะ มีการซ้อนทับกันของกราฟิก มีการซ้อนทับวิดีโอหลายๆ layer เข้าไปเนี่ย ตัวเครื่องก็จะเริ่มมีความกระตุกกระตุกบ้างนะคะ ก็อาจจะทำให้เราหัวร้อนกันมากขึ้นแหละ ยิ่งถ้าใครที่ข้ามขั้นไปทำ motion graphic แล้วนะคะ ก็จะต้องคิดเยอะขึ้นหน่อยเพราะว่า MacBook Air M1 เขาก็อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ค่ะ ซึ่งเจ้าตัว Media Engine ที่เขาเพิ่มเข้ามาในชิป M2 นะคะ เขาก็จะช่วยเรื่องนี้ได้เยอะเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เป็นสาย content creator จริงจังตัดต่องานแบบจริงจัง ถ้ามีงบเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะ ก็กัดฟันสู้ฮึบสู้ไปซื้อ M2 ก็จะตอบโจทย์มากกว่าค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะ ตอนที่ M1 เขาเพิ่งเปิดตัวมาแรกๆเนี่ยก็มีหลายๆคนนะคะ ให้ฉายาให้สโลแกนกับเขาว่าซื้อวันนี้แรงวันหน้าค่ะ เพราะว่ากว่าแต่ละโปรแกรมเนี่ยเขาจะปรับปรุงแล้วก็อัปเดตให้ตอบโจทย์กับชิปเซ็ต M1 เนี่ยก็ใช้ระยะเวลาหลายเดือนเลยค่ะ เราก็ต้องรอดูนะว่าตอนที่ M2 ปล่อยออกมาวางจำหน่ายจริงๆเนี่ยลองเอาไปทดสอบเอาไปใช้งานจริงต่างๆเนี่ยเขาจะตอบโจทย์สายทำงานแบบ Content Creator มากแค่ไหนค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะซื้อ MacBook Air สักเครื่องในปีนี้ใหม่ก็แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมีงบถึงมีเงินถึงก็กำเงินไปซื้อ MacBook Air M2 รุ่นใหม่เลยดีกว่าค่ะ เพราะเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้อะไรที่ใหม่กว่าอัปเกรดมาหมดเลยนะ ดีไซน์ก็ใหม่ชิปเซ็ตก็ใหม่เทคโนโลยีก็ใหม่นะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขารองรับแรมที่เพิ่มมากขึ้นด้วยแหละ แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมนะว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังมีงบเหลืองบถึงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆซื้อหน่วยความจำเพิ่มเติม ซื้อแรมเพิ่มเติม 2 อย่างนี้ค่ะ ก็จะทำให้ MacBook ของเราเนี่ยสามารถใช้งานไปได้ยาวๆเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครที่มองว่าซื้อปีนี้เนี่ยฉันก็ยังเล็ง MacBook Air M1 อยู่มันจะยังตอบโจทย์ไหมใช้งานได้อยู่หรือเปล่าหมายมองว่าถ้าใครที่อยากจะซื้อโน้ตบุ๊กสักตัวสักเครื่องเนี่ยหรือว่าเพิ่งกระโดดเข้ามาในโลกของ Apple อยากจะซื้อแค่ Air M1 เขาก็ยังตอบโจทย์นะ เพราะว่าชิปเซ็ต M1 เนี่ยก็ยังเป็น1ชิปเซ็ตที่ประสิทธิภาพสูงแล้วก็ใช้งานไปได้ยาวๆค่ะ รวมถึงถ้าเพื่อนๆตัดสินใจซื้อแค่ Air M1 เนี่ยเราจะมีเงินเหลือนะคะ เป็นส่วนต่างถึง 11,000 บาทเลยค่ะ แต่ใหม่ก็ยังมีอีกหนึ่ง choice อีกหนึ่งตัวเลือกที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครที่ตัดสินใจจะกำเงินก้อนหนึ่งไปซื้อ M2 แล้วเนี่ย ก็อยากให้เพื่อนๆลองมองย้อนกลับมา M1 นะ แล้วก็เอาส่วนต่างตรงนั้นระหว่าง M1 กับ M2 เนี่ยไปเพิ่มในเรื่องของแรมไปเพิ่มในเรื่องของหน่วยความจำก็น่าจะตอบโจทย์เหมือนกันค่ะ อย่างเช่นเพิ่มแรมจาก8 กิกเป็น 16 กิกหรือว่าเอาไปซื้อหน่วยความจำเพิ่มจาก 256 กิกเป็น 512 กิกนะคะ ถ้าเพื่อนๆเลือกเพิ่มอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ราคาของเขาก็จะไปตกอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มองแล้วนะคะ ว่าจะซื้อปีนี้แล้วก็อยากจะใช้งานไปยาวๆ 3 4 5 ปีตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายเนี่ย ก็ซื้อเพิ่มไปเลยค่ะทั้ง 2 อย่างทั้งแรมแล้วก็หน่วยความจำนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 46,900 บาทค่ะ ดูมาถึงตรงนี้นะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆ หลาย ๆ คนน่าจะตัดสินใจกันได้แล้วแหละว่าสรุปแล้วเราเหมาะกับรุ่นไหนนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยใหม่ขอฟันธงให้เลยละกันว่าถ้าเพื่อนๆ เป็นสาย content creator ตัดต่อวิดีโอนะคะ ก็กำเงินไปซื้อ M2 เลย แต่ถ้าใครที่ใช้งานแค่เริ่มต้นอยากได้ MacBook สักเครื่องเนี่ยไม่ได้ใช้งานจริงจังเต็มประสิทธิภาพอะไร แค่ M1 ก็ตอบโจทย์เหลือกินเหลือใช้แล้วค่ะสำหรับราคานะคะ MacBook Air M1 ราคาอยู่ที่ 32,900 บาท และถ้าเพื่อนๆซื้อที่หน้าเว็บ Apple นะคะ ตอนนี้เขาก็จะเหลือตัวเลือกเดียวแล้ว ก็จะไม่มีรุ่น GPU 8 core ให้เพื่อนๆเลือกซื้อแล้วค่ะ ส่วน MacBook Air M2 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 43,900 บาท ซึ่งเขาก็จะมีให้เลือก 2 รุ่นนะคะ ก็คือรุ่น GPU 8 core แล้วก็ GPU 10 core ค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วเพื่อนๆตัดสินใจซื้อรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันนะ หรือว่าอยากให้ช่องของเราเนี่ยเอาอะไรมารีวิว เอาอะไรมาเปรียบเทียบกันก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราให้ดูอยากรู้ถามมาระดารีวิวค่ะ บ๊ายบายจ้า